สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต เอ็น บี เอ นะครับ แล้วในตอนนี้เนี่ย เอ็น บี เอ เริ่มกลับมาแล้วนะฮะและสำหรับท่านเหล่าสมาชิกทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคลิปใหม่มาแล้วครับ ก็คือรวมจังหวะโหดของ เอ็น บี เอ ครับก็มาเดี๋ยวในช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยคลิปสมาชิกจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงว่าเดี๋ยวผมจะแจกเสื้อด้วยนะครับก็คือเสื้อตัวนี้นั่นเองนะครับที่ทำขึ้นมาแจกให้กับเหล่าสมาชิกนะครับและอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับเรื่องสำคัญที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้เลยก็คือเรื่องทรงผมของจิมมี่บัตเลอร์คือไม่มีใครไม่พูดถึง <laughs> เปิดมากูนึกว่าซาสึเกะอะไรกันวะเนี่ยซึ่งทรงผมนี้นะครับเป็นไวรัลพอสมควรครับไม่ใช่เพียงแค่เหล่าแฟนบาสเท่านั้นที่สนใจนะครับแต่ว่าเหล่าบรรดาแฟชั่นหรือคนดูธรรมดาทั่วไปเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ยนี่อาจจะเป็นทรงผมที่ไม่เข้าที่สุดและสำหรับชาวผิวสี อันนี้คือไม่ได้เหยียดผิวหรือไม่ได้อะไรนึกออกไหมก็คือมันจะมี category ของทรงผมของแต่ละเชื้อชาติอยู่ใช่ไหมที่ว่าอันไหนมันเข้ากันอย่างชาวเอเชียเนี่ยจะให้มาตัด skinhead ให้มันดูหล่อดูเท่เหมือนกับชาวผิวสีมันก็คงไม่ได้ แล้วก็ทรงผมที่เป็นแบบหัวโล้นอย่างเงี้ยครับแบบไมเคิลจอร์แดนแบบโคบี้แบบวินส์คาร์เตอร์อย่างเงี้ยคือให้แบบว่าต่อให้เป็นศิลปินเกาหลีแบบว่าท่านผู้ชมนึกดูดิอะแบมแบมก็เซเว่นมาทำทรงผมไมเคิลจอร์แดนอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้าในขณะเดียวกันจิมมี่บัตเลอร์มาทำทรงผมคือจริงๆอ่ะมันเหมือนซาสึเกะแต่แกบอกว่ามันเป็น emo แล้วก็มาทรงนี้แล้วแกก็ถ่ายคือแบบขนาดแบมอเดบาโยยังหัวเราะท่านผู้ชมเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันยังรู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่เพราะฉะนั้นใครที่จะมาดราม่าบอกเฮ้ยมึงเดี๋ยวนี้มันโลกสมัยไหนแล้วเขาจะแต่งตัวยังไงก็เรื่องของเขาก็ใช่ก็เรื่องของเขาไงแต่กูเห็นแล้วกูรู้สึกก็เรื่องของกู <laughs> คือไม่ได้อยากไปว่าเขาแต่ว่านั่นแหละมันก็เป็นแบบว่าเออ the golden rule ก็คือมันไม่ใช่กฎที่แบบคอขาดบาดตายหรอกแต่พอเห็นแล้วมันก็แบบมันก็ขัดใจอ่ะเอาถามท่านผู้ชมอ่ะท่านผู้ชมรู้สึกขัดใจไหมแต่อย่างไรก็ตามครับตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นทรงผมแบบชั่วคราวนะเพราะว่าผมว่าจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยแกทำมาแบบกวนๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่แกทำมาเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากการที่ตอนก่อนหน้านี้ที่ตัวเดเมียนลิลลาร์เนี่ยย้ายไปอยู่กับทีมบัคส์ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยตัวจิมมี่บัตเลอร์ก็เหมือนออกมาท้วงนิดหน่อยว่าแบบเฮ้ยทำไมไปอยู่บัคส์ได้ เอ็น บี เอ ช่วยตรวจสอบหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยเหล่าบรรดาแฟนๆบาสเนี่ยเขาก็ไปถล่มคอมเมนต์ใส่จิมมี่บัตเลอร์ว่าแบบทำไมเป็น cry baby ทำไมต้องแบบ emotional อะไรขนาดนี้ทำไมต้องอ่อนไหวด้วย ซึ่งไอ้คำว่า emotional เนี่ยมันก็มีคำว่า emo อยู่ข้างหน้าใช่ไหมมันก็เลยทำให้จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยมาเจาะคิ้วแล้วก็ทำทรงผมนี้ให้เป็นแบบสไตล์ emo ก็เหมือนเป็นการเล่นคำประมาณนี้นะครับอันนี้คือจากที่ผมตีความแล้วก็มาดูคิดว่าแกน่าจะทำแบบนี้ขึ้นมานั่นแหละแต่อย่างไรก็ตามครับสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวจิมมี่บัตเลอร์ก็ออกมายืนยันนะครับว่าในปีนี้พวกเขายังมีความมั่นใจครับว่าจะสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างแน่นอน และก็มีโอกาสครับที่จะคว้าแชมป์ได้ แต่ถามจริงเหรอพี่ไมอามี่ฮีจะคว้าแชมป์จริงเหรออันนี้ผมถามคนดูเลยคือจิมมี่บัตเลอร์เขามั่นใจของแกอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็น pattern ในการตอบในฐานะของการเป็นผู้นำแต่ว่าโหปีนี้นะท่านผู้ชมจริงๆผมอยากทำสกู๊ปมากเลยนะว่าปีนี้เป็นปีที่ เอ็น บี เอ น่าดูมากเอาผมขอใช้คำนี้แล้วกันนะครับว่าเป็นปีจุดเริ่มต้นใหม่ที่ เอ็น บี เอ เนี่ยมีความ balance กันอย่างจริง ๆ จังๆ ท่านผู้ชมนึกออกไหมไม่ว่าจะเป็น Sacramento Kings ไม่ว่าจะเป็น Milwaukee Bucks ไม่ว่าจะเป็นเลเกอร์ไม่ว่าจะเป็น Golden State Warrior ไม่ว่าจะเป็น Dallas Mavericks ไม่ว่าจะเป็น San Antonio Spurs ไม่ว่าจะเป็น Chicago Bulls หรืออะไรอีกอะ <laughs> Portland Trail Blazers แล้วก็อะไรอีก เอ็น บี เอ มีกี่ทีมมั้ยเนี่ยทำไมกูลืม <laughs> เนี่ยมัวแต่ทำคลิปฟุตบอลไง ไม่สนใจบาสไง คนดูเขาก็ด่าทุกวี่ทุกวัน อันนี้เอาเอาเฉพาะชื่อทีมที่แบบน่าสนใจน่าดูนะครับ Memphis Grizzlies Phoenix Suns แอล เอ Clippers Oklahoma City Thunder New Orleans Pelicans แล้วก็ Minnesota Timberwolves คือชื่อเหล่านี้ที่ผมพูดมา เป็นชื่อทีมที่แบบดูแล้วสนุกแน่นอนอ่ะ คือมีซูเปอร์สตาร์มีองค์ประกอบที่ดีอยู่ในทีมท่านผู้ชม มันไม่ใช่แต่ว่ากระจุกแค่แบบ สามสี่ ทีมอยู่ในลีกที่แบบดูแล้วน่าสนใจแล้วนอกนั้นคือแบบไม่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ไม่ โอ้โหปีนี้โอ้ยลืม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 ขอโทษลืมเดนเวอร์นักเก็ต <laughs> ทีมแชมป์ปีแล้วอันนี้ก็น่าสนใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาจัด tier ด้วยนะครับ ว่าทีมไหนเนี่ยเป็นทีมที่ได้รับเรตติ้ง popular มากที่สุดน่าสนใจน่าดูมากที่สุดอย่างเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยฝีมือดีนะ แต่ถามว่าให้ดูเฉยๆเนี่ยดูไหมสมมติเดนเวอร์นักเก็ตเจอกับฮิวสตันร็อกเก็ตเนี่ย คนก็ไม่ค่อยอยากดูอะแต่ถ้าเปลี่ยนเดนเวอร์นักเก็ตมาเป็นโกลเด้นสเตทวอริเออร์มาเป็นฟีนิกซ์ซันหรือมาเป็นเลเกอร์อย่างเงี้ยโอ้โหมีแต่คนอยากดู เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเหล่าแฟนๆก็อยากดูซูเปอร์สตาร์อยากดูคนเล่นเราก็อยากรู้ไงว่าฟีนิกซ์ซันมันจะเล่นเข้าขาขนาดไหนวะ Big Three นี่แบรดลีย์บิลเควินดูแรนต์เดวินบูเกอร์ปะมีแต่ตัวบุกไม่มีตัวป้องกัน แอล เอ Clipper เราก็อยากดูว่ารัสเซลเวสต์บรูกจะสามารถถมถุยทีมได้ขนาดไหน แต่ดูถมถุยอะไรเยอะดูถูกไป ล่าสุดรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยแกจัด mini camp ด้วยนะว่าแบบเนี่ยให้เพื่อนร่วมทีมได้ไปซ้อมร่วมกัน ผมไม่แน่ใจนะครับว่า mini camp ที่ทีม แอล เอ Clipper มาซ้อมอยู่นะตอนนี้เนี่ยเป็น mini camp ที่รัสเซลเวสต์บรูกจัดขึ้นหรือเปล่า แต่จำได้ว่าจัดที่เวกัสนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือตัวรัสเซลเวสต์บรูกครับแกซื้อ iPhone สิบห้า Max Pro แจกให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยครับโอ้โหคนละหกหมื่น หกหมื่น หกหมื่น หกหมื่นดูดิเสียเงินประมาณหกแสน เจ็ดแสนน่ะเพื่อแสดงความเป็นผู้นำและมีน้ำใจอ่าแกก็แบบมาโชว์มาแบบนี้ก็ทำให้แบบว่าพูดไม่ได้นะว่ารัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยจะเป็นตัวทำให้ทีมแตกเพราะว่าเขาคือคนที่พยายามสร้างเคมีภายในทีมให้มันดียิ่งขึ้น ซึ่ง mini camp ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าผู้เล่นที่เป็นแบบผู้นำมักจะทำกันอย่าง แอล เอ Lakers ตอนนี้เนี่ยก็เป็นทางด้านของ LeBron เจมส์นะครับที่ทำ mini camp ขึ้นมา แล้วไอ้ mini camp เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนช่วยสำคัญเลยครับที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเข้ามาเตรียมตัวกันก่อน แต่ไม่ใช่เฉพาะการซ้อมนะครับแต่เป็นเรื่องของนอกสนามทำให้รู้จักกัน โดยคนที่ออกมาเปิดเผยถึงความสำคัญของ mini camp ของ LeBron เจมส์นะครับนั่นก็คือทางด้านของเกบวินเซนต์เกบวินเซนต์เนี่ยเพิ่งย้ายมาจากไมอามี่ฮีทเขาก็เป็นตัวความหวังตอนแรกคิดว่าจะได้เป็นตัวจริงแต่ว่าล่าสุดมีการประกาศออกมาแล้วก็เลเกอร์เนี่ยจะเอาทางด้านของดิโจรัสเซลเข้ามาเป็นตัวจริงแทน <laughs> หลายคนโดยเฉพาะแฟนเลเกอร์ก็รู้สึกว่าจริงเหรอวะเอาดิโจรัสเซลมาเป็นตัวจริงเกบวินเซนต์ดูน่าจะชัวร์กว่านะแต่เดี๋ยวก่อนนี่มันจึงเพิ่งเริ่มต้นฤดูกาลเดี๋ยวต้องรอดูฟอร์มไปก่อนเพราะว่าดิโจรัสเซลก็เพิ่งเข้ามาร่วมกับเลเกอร์ได้ไม่นานให้โอกาสเขาปรับตัวหน่อยนะพอมาในฤดูกาลนี้เนี่ยฟอร์มแกอาจจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็ได้แต่ถึงกระนั้นครับทางด้านของเกบวินเซนต์บอกว่า mini camp ของ LeBron เจมส์มันเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะนอกจากที่พวกเขาจะได้มีโอกาสที่จะได้ฝึกซ้อมร่วมกันเล่นบาสร่วมกันรู้จักกันในสนามแล้วเนี่ยนอกสนามเนี่ยพวกเขายังแบบนัดกันไปกินข้าวร่วมวงกันกินเพื่อพูดคุยเพื่อสร้างความเชื่อใจสร้างเคมีภายในทีมเนี่ยมันคือความสำคัญของ mini camp แล้วก็มีโอกาสได้อยู่ร่วมกันครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ร่วมกันแบบไหน เพราะว่าในอีกหนึ่งมุมเนี่ยไอ้ mini camp เนี่ยมันก็เป็น dark side เหมือนกันนะ เพราะว่าทางด้านของออสตินริเวอร์ครับลูกชายของด็อกริเวอร์เนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า minicamp ของเรา เอ็น บี เอ Player เนี่ยโอ้ยมันก็เป็นแค่ฉากบังหน้าไว้หลอกเมียเท่านั้นแหละ พูดอะไรนี่พูดเยอะนี่แตกทั้งวงการนะหมายถึงยังไงนี่โดยทางด้านของออสตินริเวอร์ออกมาเปิดเผยนะครับว่า minicamp ที่นักบาส เอ็น บี เอ ชอบจัดขึ้นลองสังเกตดูสิพวกเขามักจะไปเมืองแบบใหญ่ๆมีที่เที่ยวเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นไมอามี่เวกัสอย่างเงี้ยโหพูดมาแต่ละชื่อถูกซะด้วยเวสบุกเพิ่งเวกัสด้วย <laughs> ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย minicamp เนี่ยเอามาเนี่ยเอาซ้อมจริงๆอะนะมีแค่ประมาณสองชั่วโมงอะเต็มที่แค่นั้นไม่เกินนั้นเลยนอกนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยหาเรื่องกันไปเที่ยวครับก็จับกลุ่มกันแล้วก็ไปเอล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 แล้วที่ เอ็น บี เอ Player ชอบจัด minicamp ด้วยเพราะอะไรเพราะใน minicamp เนี่ยพอซ้อมเสร็จปุ๊บมันจะเต็มไปด้วย woman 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 and woman <laughs> คือมีผู้หญิงรายล้อมเต็มไปหมดแล้วก็ไปเที่ยวปาร์ตี้กันไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเหมือนข้ออ้างบอกภรรยาบอกเมียพี่น้องว่าเฮ้ฉันกำลังไปเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าสู่ฤดูกาลอันโหดร้ายนะเว้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับพวกเขาแค่ไป spend money you know what I'm saying แต่ก็ไม่รู้แคมป์ของ LeBron เจมส์อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้มั้งอาจจะกินทาโก้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าล่าสุด LeBron เจมส์แกก็อ่าจริงๆไม่ใช่แค่ล่าสุดหรอกตัว LeBron เจมส์แกก็เป็น family guy มาตั้งนานแล้วเนาะแกก็ไม่ค่อยมีเรื่องเสื่อมเสียเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงอะไรเลยแล้วก็ล่าสุดอย่างลูกแกอย่างไอ้บรอนนี่เนี่ยก็มีอาการเรื่องของหัวใจทำให้แบบว่ายังไม่แน่ใจว่าจะสามารถกลับมาเล่นบาสอาชีพได้ไหมอะไรเงี้ยทำให้ตัว LeBron เจมส์ได้ออกมาสัมภาษณ์นะครับว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยมันเป็นการเล่นเพื่อลูกชายของเขาที่ไม่สามารถลงเล่นได้เขาจะทำเต็มที่ให้แบบลูกชายของตัวเองภูมิใจแต่เอาจริงๆลูกมึงก็ภูมิใจจนไม่รู้จะภูมิใจยังไงแล้วท่านผู้ชมนึกออกไหมถ้าสมมติท่านผู้ชมแบบว่าเดินไปโรงเรียนแล้วบอกว่าพ่อผมคือ LeBron เจมส์ครับคือแบบโอ้โห คือยังไงเนี่ยมันไม่มีทางที่ลูกมันจะ fail เว้ยมันยากมากนอกจากว่า LeBron เจมส์จะบังคับลูกให้เล่นบาสแต่เด็กแล้วลูกไม่อยากเป็นแบบหนูไม่อยากเป็นนักบาสหนูอยากเป็นจะเป็นอะไรดีวะพูดไปเดี๋ยวก็หาว่ากูเหยียดอาชีพอีกหนูไม่อยากเป็นนักบาสหนูอยากเป็นแดนเซอร์อ่ะสมมติบรอนนี่อยากเป็นแดนเซอร์อย่างเงี้ยแล้ว LeBron เจมส์บังคับอันนี้ก็อาจจะทำให้พ่อลูกผิดใจกันได้แต่ว่ากับบรอนนี่คือแบบก็อยากเป็นนักบาสมากๆอยากตามรอยพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้แบบทุกอย่างมันดูลงตัวเว้นแต่ว่าเรื่องของสุขภาพนะครับที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้มีข่าวลือด้วยนะครับว่าปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นปีก่อนสุดท้ายที่ LeBron เจมส์จะพิจารณาในการ retire นะครับเพราะว่าตอนแรกแกบอกว่าแกจะรอให้ลูกชายเนี่ยมาเล่นใน เอ็น บี เอ แล้วรอเล่นด้วยกันแต่ถ้าลูกชายเล่นไม่ได้แบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีจุดประสงค์ให้ต้องเล่นบาสต่อแล้วนะหาเงินไงโอ้ยหาเงินอย่างอื่นสบายกว่าอีก LeBron เจมส์ขายรองเท้ายังได้เงินเยอะกว่ามาแข่งบาสอีกแต่ว่า LeBron เจมส์เขาชอบเล่นบาสนะโอ้ยเล่นบาสมาจะสี่สิบปีแล้วพี่เอ้ย ตรงนี้มีข่าวลือแต่ยังเป็นข่าวลือแบบเบาๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับแฟนเลเกอร์ไม่ต้องห่วงเพราะตัว LeBron เจมส์เองกำลังถ่ายทอดวิชากำลังคายตะขาบให้กับสายเลือดใหม่ซึ่งนั่นก็คือนักบาสเชื้อสายญี่ปุ่นอย่างรุยฮาจิมุระนั่นเองครับซึ่งตรงนี้นะครับมีรายงานมานะครับว่าทางด้านของ LeBron เจมส์กับรุยฮาจิมุระเนี่ยซ้อมด้วยกันเล่นด้วยกันมาตลอดในช่วงปิดฤดูกาลนี้รุยฮาจิมุระนี่โอ้โหไม่รู้จะไปไหนโทรหา LeBron เจมส์พี่วันนี้บ้านพี่มีลาบกินไหมเดินไปขอกินลาบสามคำเสร็จปุ๊บขอชูดเล่นได้ไหมครับพอชูดเล่นสักพักหนึ่งเอ้า LeBron เจมส์เห็นไอ้หมอนี่มันมีความตั้งใจก็เลยมาสอนครับแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เลยสนิทกันสองคนนี้จนถึงขั้นว่าเป็นศิษย์อาจารย์กันเลยทีเดียวเพราะตัว LeBron เจมส์ครับเรียกตัวเองว่ามิสเตอร์มิยางิไม่ไม่แน่ใจว่ามิยางิหรือมิยากินะครับแล้วก็ตั้งชื่อเล่นให้กับรุยฮาจิมุระว่าแดเนียลซันซึ่งตอนแรกผมก็งงว่าแดเนียลแดเนียลอะไรวะอ๋อ นี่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 พอ LeBron เจมส์มาโพสต์รูปนี้มันก็กระจ่างครับนั่นก็คือมันมาจากหนังที่ชื่อว่า The Karate Kid หนังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับที่มันจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์กันใช่ไหมที่แบบฝรั่งไปแบบว่าเรียนคาราเต้อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า LeBron เจมส์เนี่ยเป็นมิสเตอร์มิยากิเป็นอาจารย์ส่วนลุยฮาจิมุระน่ะก็เหมือนเป็นเด็กต่างชาติที่เข้ามาเรียนเพียงแต่ว่าอาจารย์เนี่ยเป็นชาวอเมริกันส่วนลูกศิษย์อ่ะมีเชื้อสายญี่ปุ่นแต่ว่าในหนังอ่ะแบบอาจารย์เป็นชาวญี่ปุ่นแล้วลูกศิษย์เป็นชาวอเมริกันมันคือสลับกันแบบนี้แต่มันก็มีความเชื่อมโยงกันคนละกีฬาคนละประเภทแต่มันเชื่อมโยงกันได้แล้วทีนี้ทางด้านของร็อบพิเลนกาครับ จี เอ็ม ของทีม แอล เอ Lakers ก็ออกมาบอกเลยนะครับว่าโอ้โหในตอนนี้เนี่ยนะทางด้านของลุยฮาจิมุระเนี่ยมันเหมือนกับเป็นยุคสมัยของเรเนซองส์ <laughs> สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่รู้ว่าเรเนซองส์คืออะไรนะครับก็เหมือนเป็นการปฏิวัติวงการศิลปะช่วงหนึ่งของฝรั่งเศสนะอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ให้เข้าใจว่าถ้าพูดคำว่าเรเนซองส์เนี่ยเหมือนประมาณว่าแบบเป็นการปฏิวัติหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับส่วนคำว่าเรเนซองส์ถ้าใครอยากเจาะลึกเข้าไปอีกอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมดูในคอมเมนต์ครับเดี๋ยวจะมีท่านผู้รู้มาคอมเมนต์ให้อย่างแน่นอนครับผมเชื่ออย่างนั้น <laughs> แต่ถ้าไม่รู้ Google มี เอ ไอ มีสมัยไหนแล้วพี่แล้วเลิกมาถามสักทีว่า LeBron เจมส์สูงเท่าไหร่โอ้โห ปวดหัวเลยกูปวดหัวเลยพี่ครับ LeBron เจมส์สูงเท่าไหร่ครับมึง come on man คือผมไม่ได้อยากจะโมโหคือผมแต่เฮ้ยมันใช่สิ่งที่แบบแต่คนสมัยนี้ควรมาถามหรือว่า LeBron เจมส์สูงเท่าไหร่พิมพ์ Google ง่ายกว่าไหมหรือว่ายังไงหรือหาเรื่องคุยหรือยังไงช่วยบอกผมทีอ่ะแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือร็อบพิเลนกาบอกว่าเนี่ยในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยลุยฮาจิมุระใช้เวลาเรียนรู้กับ LeBron เจมส์เป็นอย่างมากแล้วก็แบบดูแบบเหมือนกลายเป็นผู้เล่นคนใหม่ไปเลยโอ้ยแล้วตอนนี้ลุยฮาจิมุระเนี่ยคือมีครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นการข้ามเข้าหาห่วงเพราะรูปร่างเขาสูงใหญ่แล้วก็การยิงสามคะแนนและเชื่อว่าเขาจะเป็นตำแหน่ง stretching ก็คือแบบว่าคอยมายิงวงนอกให้กับทีมได้เพราะว่าเราก็เห็นแล้วนี่ว่าเขายิงแม่นนะในช่วงเพลย์ออฟที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยเลเกอร์ก็เลยน่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ผมเชื่อว่ามีสิทธิ์ลุ้นแชมป์เพียงแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ได้พูดถึงแล้วก็มองข้ามไปเพราะจริงๆแล้วเนี่ยภาพทุกคนที่ยังติดตาอยู่ก็คือ LeBron เจมส์แต่ LeBron เจมส์แก่แล้ว LeBron เจมส์แบกไม่ได้หรอกแต่อ๋อใจเย็นๆก่อนเพราะจริงๆเลเกอร์ในตอนนี้เนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าจริงก็คือแอนโทนีเดวิด LeBron เจมส์เป็นคนพูดเอง ผมถามจริงๆเถอะ LeBron เจมส์ผมถามจริงๆเถอะ LeBron เจมส์พูดมาประมาณสองฤดูกาลแล้วครับว่าจะให้แอนโทนีเดวิดเป็นมือหนึ่งของทีมแต่ถามจริงๆเถอะผมถามท่านผู้ชมเถอะถ้าพูดถึงเลเกอร์นึกถึงใคร กินน้ำหนึ่งอึกเบาๆสไตล์เลเกอร์คือสุดท้ายแล้วเนี่ยคนก็ยังจับจ้องไปที่ LeBron เจมส์มากกว่าอยู่ดีนะครับแต่ถ้าถามว่าพูดถึงเรื่องของสถิติเรื่องของการเล่นอะไรเงี้ยผมว่ายังไงก็ต้องให้เดวิดเป็นคนนำแต่ ขอแค่ไม่เจ็บจริงๆอ่ะแต่อย่างไรก็ตามครับในปีนี้เนี่ยทางด้านของเลเกอร์เนี่ยก็มีลุ้นนะเพราะว่าออสตินลีฟโอ้โหตอนนี้ก็มาแรงมากรุยฮาจิมุระก็ต้องรอดูครับว่าจะเฉิดฉายได้ขนาดไหนกับการเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์ใน Star Wars เลยกับการเป็นพลวันของ LeBron เจมส์แล้วก็ยังมีใครยังมีเกฟวินเซนต์นะครับแล้วก็มีโจรอสเซลเออผมว่าก็เลยเป็นทีมที่น่าสนใจแต่เฉพาะกับแฟนเลเกอร์ในขณะที่ทางด้านของมิลกี้บัคส์ครับอันนี้ช่างมันไปก่อนไม่ค่อยมีข้อมูลไม่ได้หามาพูดทำไมอีกอันนึงอ่ะทีมอะไรอ่ะ บอสตันเซลติกโอ้ยตายแล้วคือผมจะพูดบอสตันเพราะว่ามันเป็นข่าวที่แบบว่าร้อนแรงเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้แบบพูดคุยอะไรเยอะเพราะว่าล่าสุดพวกเขาได้จูซอลีเอมาโอ้โหวงนอกแข็งมากในเกมป้องกันข้างในก็มีคริสตัพพอร์ซินกิสและนอกจากนี้ครับพวกเขายังสามารถแก้ปัญหาเรื่องของวงในได้ค่อนข้างถูกจุดอยู่ทีเดียวกับการดึงตัวผู้เล่นอดีตของเลเกอร์อย่างทางของ ชื่อมันอ่านยากว่ะนี่ เวนเยนเกเบรียลเข้ามานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ถามว่ามีประสบการณ์ไหมมีมีวิธีการเล่นในเกมป้องกันที่ค่อนข้างเหนียวแน่นมันก็เลยทำให้ในปีนี้เนี่ยบอสตันเซลติกเป็นทีมที่โหป้องกันดีมากเลยว่ะจากตอนแรกถ้าสมมติว่าไม่มีเวนเป็นเกเบรียลเนี่ยมันอาจจะแบบว่าดูโจยๆอ่ะผมไม่แน่ใจภาษาไทยมันต้องอ่านว่าอะไรวะแต่ภาษาอีสานเนี่ยคือโจยๆคือแบบดูแบบอารมณ์เหมือนประมาณว่าถ้าผู้ชมไปกินต้มยำแล้วแบบมันยังดูจืดๆไปหน่อยยังดูขาดอะไรนิดขาดอะไรหน่อยนะครับแต่ว่าพอมีเกเบรียลมาเฮ้ยมันดูมีสำรองที่น่าไว้ใจได้อันนี้เฉพาะเกมป้องกันนะครับไม่ต้องนับเกมบุกเพราะถ้าเอาจริงๆครับออฮอฟอร์ดเนี่ยถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีสถิติชนะผู้เล่นที่เป็นระดับสุดยอดอย่างจานิส เตโมแล้วก็โจเอมบิดมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าออฟอร์ดอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วมาไม่รู้ว่าจะลงเล่นได้เยอะขนาดไหนแล้วคริสตัพพอร์เซนกิสเป็นเซนเตอร์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ก็จริงแต่ท่านผู้ชมก็อย่าลืมอีกนะครับว่าคริสตัพพอร์เซนกิสมักจะมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บคือสองคนนี้เนี่ยเล่นดีแต่คนนึงเล่นน้อยอีกคนนึงก็ นักบาสคาจะปอง เล่นดีไม่ดีไม่รู้แล้วอีกอย่างหนึ่งคริสตัพพอร์ซิงกิสเนี่ยก็น่าจะไปเด่นในเรื่องของเกมบุกซะมากกว่ากับการแบบเล่น pick and roll ผมเชื่อว่าคริสตัพพอร์ซิงกิสน่าจะเล่นคู่กับจูซอลิเดย์ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเจสันเททัมก็ปล่อยมันไปให้มันถือบอลแล้วก็เอาหัวมุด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 แล้วก็ชูดไปแล้วก็เจเลนบราวน์เนี่ยอ่าก็นั่นแหละให้มันถือบอลให้มันทำได้อย่างเดียวคือไม่ต้องเลี้ยงเลี้ยงไปปุ๊บหลุดตลอด แต่ว่าพอมาปุ๊บเออผมว่ามันค่อนข้างครบแล้วก็ทำให้ตอนนี้บอสตันเซลติกกลายเป็นอีกหนึ่งทีมเลยครับที่มีสถิติในการที่มีโอกาสคว้าแชมป์เนี่ยโอ้โหสูงๆแบบพอๆกับบัคส์เลยนะตอนนี้มีการพูดคุยกันด้วยซ้ำไปนะครับว่าการเทรดเอาจูซอลิเดย์ออกครั้งนี้เนี่ยมันเป็นผลดีกับบัคส์จริงหรือเปล่าเพราะว่าการที่จูซอลิเดย์ไปอยู่บอสตันเซลติกเนี่ยโห ไม่แน่นะเว้ย ถึงแม้ว่าชื่อชั้นของผู้เล่นแบบเอาเฉพาะชื่อเสียงนะเดเมียนลิลาร์ดจะดีกว่าจูฮอลิเดย์ก็จริง แต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของประโยชน์ในการเล่นถ้าพูดถึงฟอร์มการเล่นเนี่ยจูฮอลิเดย์ก็ไม่แย่นะ ไม่ได้แย่นะ
Bucks are in a bad position.
มีทั้งเกมป้องกันแล้วการชู้ต
It does seem like the big fellas for Indiana are giving extra effort to
สามคะแนนก็แม่น ด้วย ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยต้องบอกเลยนะ ว่าชู้ตสาม
chances to whistle down low and allow
คะแนนเนี่ยเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเปอร์เซ็นต์
really
field goal โดยรวมเนี่ย
to slow it down towards Giannis and opponents to really isolate guys.
ตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คือยิงแม่นนะครับ แล้วถ้า หากว่ามีตัว spacing มากขึ้นเล่นเป็น
He's got fifteen points. Jrue with the tip.
ระบบกับบอสตันมากขึ้น
Jrue with another tip.
เอา พูดง่ายว่าน่ากลัว
That time it falls.
ในขณะที่มิลวอกกี้บัคก็คือชื่อมันได้ แต่ execution น่ะถ้าตัดชื่อเสียงออกอ่ะ มันก็ไม่ได้หนีกว่าทีมบอสตันเยอะนึกออกไหมแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่น่าสนใจก็คือว่าตอนที่จูฮอลิเดย์อยู่กับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ใช่ไหมรู้ไหมทีมไหนที่แบบอยากได้อยากได้จูฮอลิเดย์เข้ามาร่วมทีม ผมจะกระซิบเบาๆไมอามี่ฮีทครับ <laughs> ไมอามี่ฮีทอ่ะพยายามทำทุกอย่างเลยที่จะดึงเอาจูฮอลิเดย์มา แต่พอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์บอกว่าไม่ กูไม่ให้มึง ก็กูไม่อยากให้แค่นั้นเลยครับ แล้วก็ตัดสินใจเนี่ยว่าให้บอสตันดีกว่า คือแบบ ฮะเขาก็เลยว่ากันว่าพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์เนี่ย น่าจะจงใจครับ ที่จะปฏิเสธไม่เทรดกับไมอามี่ฮีทเพื่อที่จะทำให้บอสตันเซลติกเนี่ย มันเก่งมากๆขึ้นมาแบบนี้ เพื่อให้เนี่ย เอามาชนะบัคของเดเมียนลิลาร์ดครับ โอ้โห มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนขนาดนี้เลยครับท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มเนี่ย ใครมันจะมาแรงกว่ากัน แต่ว่าน่าจะอีกนานแหละกว่าคู่นี้จะเจอกันนะอ่ะพอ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 คลิปนี้นานแล้วเอาจบแค่นี้แหละ